สนับสนุนรายการโดย
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
กลากเกลื้อนเชื้อราใช้ลามาโซนครีมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าเมลามีนและพลาสติก
เชื่อแป้ง
เชื่อเมืองไทยประกันภัย
เชื่อเมืองไทยประกันภัยประกันภัยนะคะ
เมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวข้นนะครับก็ต่อเนื่องไปเลยครับตั้งแต่ข่าวเป็นข่าวที่นำเสนอก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าตกลงคุณทักษิณที่ไปปรากฏตัวอยู่ที่สนามบินนั้นนะตอนแรกเอ๊ะจะไปไหนกันแน่นะข่าวออกมาว่าโอ้โหสะพัดเลยนะฮะมีการยื้อกันอยู่ที่ตมนะครับอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับจะไป จะไปมาเลเซียจะไปพบนายกมาเลเซียหรือจะไปหัวหินนะด้วยเครื่องบินส่วนตัวหรือว่าจะไปสิงคโปร์นะครับที่สุดแล้วทางข่าวเป็นข่าวก็รายงานไปแล้วนะครับว่าจะไปสิงคโปร์แล้วก็จะไป ตรวจร่างกายสองวันนะสองวันแล้วก็จะกลับไทยมาฟังคดีชั้นสิบสี่ในวันที่เก้าเดือนเก้านี้แน่นอนอ่าโอเคนะฮะก็กลับมานะฮะ
อืม อืม
ฉะนั้นก็อันนี้คือข่าวล่าสุดนะข่าวล่าสุดที่มีมาแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมฮะกว่าเราจะรายงานเนี่ย โลกโซเชียลก็ ลือไปไกลแล้วแหละ
<laughs>
ป่านนี้คือไม่กลับแล้วหนีไปแล้วเดี๋ยวคอยดูสิจากนี้ไปฮะ
ใช่
ไม่กลับแล้วหนีหนีจนได้เห็นไหม
เออ นี่เพราะข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือพอไปถึงเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าแจ้งว่าจะบินสามคน
เออ
ใช่ไหมฮะแล้ว
ซึ่งสามคนนี้ไม่ใช่คุณทักษิณ
เป็นลูกตามข่าวว่าเป็นลูก
เออเป็นลูก เออ
แล้วเสร็จแล้วคุณทักษิณก็โผล่มาจะขอขึ้นเครื่องไปด้วยเป็นคนที่สี่เจ้าหน้าที่เลยยังไม่ให้ออกยังไม่ให้เครื่องออก
เออ เออ อ่า
ต้องขอตรวจเอกสารขอตรวจอะไรก่อนแต่ด้วยความที่นายคนนี้เนี่ยพ้นคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้ว
อืม
ตอนนั้นคดีหนึ่งสองห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ใช่ใช่
แล้วก็พาสปอร์ตเขาถูกปลดล็อกแล้ว